เบิร์ดมาอัมพวาครับ บ๊ายบายครับ
เท่มากเท่มาก ตื่นเต้นมากๆต้องไปดูให้ได้ ตื่นเต้นมากต้องไปดูให้ได้ค่ะ บ๊ายบาย
ต้องใจแม็กกิ้งใจ
30 พฤศจิกายนนี้
มาดูพี่เบิร์ดพร้อมกันนะครับ
เย้
แท่งโคตรรักพี่เบิร์ดครับ
GMM Z แซ่บมากกว่า